สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรเด่นล่างจับชน2สูตรนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากคำเตือนอีกเช่นเคยนะครับ คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปัน เกิดจากการคำนวณย้อนหลังทางสถิติ เพื่อหาความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี จากช่องหวยไทย LOTTO ก็ฟังคำเตือนกันจบแล้วนะครับ สูตรเด่นล่างจับชน2สูตรนะครับ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 เราได้5กับ7นะครับ ผลรางวัลออก 95 นะครับ 5ก็มาในหลักหน่วยนะครับ ก็เข้าเป็นงวดแรกนะครับ ที่ใช้งานจริงนะครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ สูตรที่1นะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับ เป็นเด่นตัวที่1นะครับ หลักร้อยบนนะครับ เป็นเด่นตัวที่1แล้วบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่2แล้วบวกเพิ่มอีก2เป็นเด่นตัวที่3และบวกเพิ่มไปอีก2นะครับ เป็นเด่นตัวที่4นะครับ สูตรที่1เราจะได้4ตัวนะครับ ผลรางวัลออก0 4 5 0 3 7นะครับ หลักร้อยคือเลข0นะครับ เด่นตัวล่าง ขออภัยครับ เด่นตัวแรกคือเลข0 0บวก2เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6สูตรที่1นะครับ เราได้0 2 4 6 ดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2เราจะใช้ หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยบน1ครั้ง และบวกด้วย6คงที่เป็นเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่มไป อีก3เป็นเด่นตัวที่2บวกอีก3เป็นเด่นตัวที่3บวกเพิ่มอีก3เป็นเด่นตัวที่4และบวกเพิ่มอีก3เป็นเด่นตัวที่5นะครับสูตรที่2เราจะได้เลขเด่นทั้งหมด5ตัวนะครับ3บวก7เป็น10นะครับบวก6คงที่เป็น16เราใช้6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12ใช้2 2บวก3เป็น5 5บวกอีก3เป็น8เราก็จะได้เลขเด่นทั้งหมด5ตัวนะครับคือ6 9 2 5 8นะครับ ชนกัน2ตัวนะครับคือ2กับ6นะครับ ใส่ในตารางนะครับงวดที่17 0 2 4 6 6 9 2 8 5 8 6 9 2 5 8ชนกันที่2กับ6นะครับเป็นเลขเด่นล่างนะครับ2 6สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรสูตรเป็นเพียงแนวทางให้เราได้ตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ